สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว วันนี้เป็นการแข่งขันระหว่าง นี่เลยไดโนเสาร์แล้วก็ไดโนเสาร์คู่เลย แล้วก็ช้างคู่ แล้วก็ควายกับม้าลายนะคะ นี่เลยลูกของเราก็คือนี่เลยสีสันสวยงามมากเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มดีกว่า เริ่มจากไดโนเสาร์ทั้งสองตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันก่อนนะ รอก่อนนะรอก่อนนะ ใจเย็นๆนะ อ้าวเริ่มเลยนะคะ หุย หุย นี่เลย หุยสูสีมากเลยตอนนี้แบบ อุ้ยกำลังสูสีกันมากเลย แต่ว่าไดโนเสาร์สีเขียว ไวมากเลย อ้าวสีฟ้าเป็นอะไร เฮ้ย เฮ้ยหยุดนิ่งไปเลยไม่นะไม่นะ อุ้ยตัวที่น่าจะชนะก็คือ โอ้โหดูจากสายตาละ สีเขียว คู่แรกผ่านไปแล้วนะคะ ที่ชนะก็คือไดโนเสาร์สีเขียว เดี๋ยวรอให้เขาเข้าเส้นชัยก่อน อย่างน้อยๆก็เข้าเส้นชัยนะ นี่ เย้ เข้าเส้นชัยแล้ว นี่คือ The Winner นะคะ เดี๋ยวเราทำให้มันเท่ากันก่อน นี่ไปเลย แล้วคู่ที่สองของเราก็คือ พี่ควายกับพี่ช้าง ใจเย็นใจเย็นหงายท้องไปก่อนหงายท้องรอนะ เราจะไม่ให้พี่ช้างคู่กับพี่ช้างนะคะ เริ่ม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห แต่ละตัวยังไว โอ้โห พี่ควาย พี่ควาย โอ้โห พี่ควายคือ the winner นะคะ เจ๋งมากเลยพี่ควายเนี่ย พี่ช้าง เราไม่ต้องมารีบตอนท้ายเลย เราแพ้นะ หุยหุยหุยไม่ยอมให้ติดด้วย นี่นะคะ The winner คู่ที่สอง ส่วนคู่สุดท้ายนู่นเลย โอ้ยจะไหวไหมเนี่ย นี่เลย นี่เลย เดี๋ยวจัด นี่ เดี๋ยวเรามาเปิดเลยดีกว่า นี่ พี่ช้าง นี่พี่มาลาย เดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่า พี่มาลายใจเย็นๆนะ แต่มาลายใจเย็นๆนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาสิ้นสุดนะ โอ้โห พี่ม้าลายนี่เอง มาอย่างไว โอ้โห โอ้ยโอ้ย นี่นะคะ เดี๋ยวเรามา สรุปผลกันเลยดีกว่า อันนี้ คือผู้แพ้นะคะ อันนี้คือ พี่ม้าลายชนะในรอบที่3นะคะ แล้วก็พี่ควาย ชนะในรอบที่2แล้วก็พี่ไดโนเสาร์สีเขียวชนะคือในรอบแรกนะคะ นี่คือ The Winner โอเค bye bye เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ